สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับฮานอยพิเศษเด่นนะครับเด่นนะ 9 0 นะครับ เน้นที่ 9 กับ 0 นะ ส่วนชุดวินก็ขอเลือกที่ 9 0 คู่กันกับ 1 2 3 4 5 นะครับ 1 2 3 4 5 6 ด้วยก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับอันนี้นะ ชุด ท้ายนี้มาดู จับคู่กันนะครับ 9 1 1 9เอา 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9ครับ ส่วน0ก็0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0นะครับ เราเน้นที่9แล้วก็มาดูที่9เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้โดยทางนี้ เราเด่นที่9กับ0นะครับพยายามเอา9กับ0ไปลูดนะครับใครสายลูดสายวิ่งนะส่วนสายวินก็ตามนี้นะครับสายวินนะครับวินคู่กับ9กับ0คู่กับ1 2 3 4 5นะครับ ส่วนสายเจาะเราเน้นที่9เราก็มาดูที่9นะครับ 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0ครับมาเน้นที่03 04 05นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน เลขที่เด่นนะครับเด่นคือ9เราก็เอา9ทั้งแถบนะ แต่เด่นที่สุดก็จะขอเลือกที่ 93 94 95นะครับ ถ้าเป็นอันนี้ก็03 04 05นะครับประมาณนี้นะครับ 03 04 05นะครับ93 94 95หมายความว่า9 3 4 5เด่นอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมาคู่กันกับ9กับ0ไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะขอเลือกนะครับ จะขอเลือกที่ ก็เอาทุกตัวไปพิจารณานะครับอันนี้อาจารย์จะทำตามนั้นเฉยๆนะครับขอเลือกที่94 95นะครับเห็นนะ94 95นะครับ ผู้เจาะว่างั้นเถอะ94 95เด่นสุดนะครับ คราวนี้เราก็มาดูที่ นักรูดนักวิ่งก็ขอเน้นที่9นะครับไปรูดไปวิ่งนะ9ไปรูดไปวิ่งนะครับตามนี้ ส่วน ชุดวินก็ตามนี้นะครับเราเลือกที่9แล้วก็เอา9 2 3 4 5วินใส่กันนะครับแล้วก็ใครชอบ0ก็เอา0 0 0 1 2 3 4 5ไปวินกันนะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมจับคู่กันกับ9กับ0ด้วยนะเผื่อมันมาพี่น้องกันนะครับ9009นะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยชอบมาเบิ้ลนะระวังให้ดีจะเบิ้ลกันไว้จะเบิ้ลอะไรเหรอใช่ไหม ก็ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็น4455หรือไม่งั้นก็9900นะครับถ้าเบิ้ลนะประมาณนี้นะครับส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ส่วนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ชอบค่อยอยู่เฉยๆลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับถ้าชอบค่อยนำไปจัดนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆครับ วันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันเนาะครับพบกันใหม่ครับโชคดีโชคดีครับ